หน้าโอ้โหอุบัติเหตุ ฟังแล้วแบบนะ เป็นห่วงจริง ๆ เลย
อันนี้ดีมากเลยเพราะว่าอยากจะให้พี่ๆเขาเล่าให้ฟังมาก
เป็นอุทาหรณ์นะครับกำลังพูดถึงครอบครัวของพี่เบนซ์พี่มิกนะฮะเรื่องเกี่ยวกับรถเข็นอะไรยังไงสักครู่เดียวครับ
อืม อืมอืม
ดาวนี่ซันไรส์เฟรช ถ้าตากข้ามคืนทำให้ผ้าเหม็นอับ แค่ใช้ดาวนี่ซันไรส์เฟรชแม้ตากในร่มข้ามคืนผ้าก็หอมเหมือนตากแดด มั่นใจใช้ดาวนี่
นี่สูตรที่ใช่สไตล์วิน อยากแชร์ทุกคนดื่มทุกวัน
โอ้ฟังกันให้ดีๆสูตรดีๆเพื่อเธอ สูตรนี้ลองสิเธอสูตรนี้อยากให้ทุกคน
รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกอตรังนกแท้โรยัลโกลด์น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูตรดีๆเพื่อทุกคน
อร่อย ดื่มสกอตรังนกแท้ทุกเช้านะครับ
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เจเล่ไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อยสามรสใหม่ ลิ้นจี่ องุ่น พีช มีเม็ด beads อร่อย เคี้ยวสนุก รองท้อง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ฤกษ์ดีนะคะ เกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดีลผู้พันวันอังคาร เก้า ชิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใช้วิกซอลห้องน้ำสะอาดไปอีกนาน เพราะวิกซอลมีสารเคลือบช่วยกันคราบ ช่วยปกป้องห้องน้ำอย่างต่อเนื่องไปอีกนาน วิกซอลสะอาดนาน
ชีวิตก็เหมือนกาแฟ
มันจะเย็นจะร้อนจะเข้มจะหวาน
เลือกซองที่ชอบชีวิตที่ใช่ เลือกซองที่ชอบรับแก้วที่ใช่ฟรีแก้วเนสกาแฟเมื่อซื้อครบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อกหักกะเด้ ไม่มีเธอยืนอยู่อีกแล้ว
feel มันใช่ ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify โหลดแอปฟรี
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ร้อนเนี่ยไหวไหม รอร้อนหมดก็อดซ่ากันพอดี จังหวะเนี่ยต้องเปิดโหมดซ่า จะเปิดเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยซ่าได้เหมือนกัน ซ่ากับอะไรก็อร่อย ซ่าได้ทุกที่ ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
คุณผู้ชมกลับมาเตือนภัยที่ข่าวข่าวนี้ดีกว่า แน่นอนเวลาไปช้อปปิ้งเราจะมีรถเข็นใช่ไหมพี่ปรากฏว่าคุณแม่ของพี่เบนซ์พรชิตาถ้ายังจำข่าวได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือลงไปแล้วล้อมันหมุนไปเลยไง
ล้อมันฟรีไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุคุณแม่ก็บาดเจ็บแต่ตอนนี้หาย